แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เตรียมตัวให้พร้อมนะคะธอส.เปิดให้ผู้ประกันตน จากโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนปี 2567 ยื่นขอสินเชื่อได้ในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้พร้อมเพิ่มความสะดวก เปิดบริการในวันเสาร์อาทิตย์ทุกสาขาทั่วไทยนะคะ ตามที่กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมร่วมกับกระทรวงการคลัง โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.นะคะจะทำโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัย เพื่อผู้ประกันตนปี 67 กรอบวงเงิน 10,000 ล้านบาท ปล่อยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำ 5 ปีแรกเพียง 1.59% ต่อปี ให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 ที่ต้องการซื้อหรือปลูกสร้างที่อยู่อาศัย ผ่อนคงที่นาน 5 ปี โดยให้ผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิเข้าร่วมโครงการ สามารถยื่นขอสินเชื่อที่ธอส.ทุกสาขาทั่วไทยได้ตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนเป็นต้นไป และเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าธอส.จึงพร้อมเปิด ให้ผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์ยื่นขอสินเชื่อทุกสาขาทั่วไทย ในวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน และอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายนนี้ รวมทั้งเปิดให้นัดวันยื่นขอสินเชื่อล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน GHB All Gen และ GHB Buddy บน Line แอปพลิเคชันนะคะ ทั้งนี้นายกมลภพวีระพละกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ ได้เปิดเผยหลังจากที่สปส.ร่วมกับธอส.จัดทำโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนปี 67 นะคะสำหรับผู้ประกันตนทั้ง 3 มาตรา จะต้องส่งเงินสมทบต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 1 ปี ก่อนเดือนที่ขอใช้สิทธิ์นะคะ วัตถุประสงค์การกู้ก็เพื่อซื้อหรือปลูกสร้างที่อยู่อาศัย โดยเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีผู้ประกันตนให้ความสนใจลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ ผ่านแอปพลิเคชัน SSO Plus ของสปส.เป็นจำนวนมาก ซึ่งผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการแล้ว ก็สามารถเข้ามายื่นขอสินเชื่อได้ตามระยะเวลา ที่ระบุในหนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตน โดยนำเอกสารส่วนตัว เอกสารแสดงรายได้ และเอกสารหลักประกัน มายื่นขอสินเชื่อได้ที่ธอส.ทุกสาขา ได้ตั้งแต่ 8 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ พร้อมกันนี้นะคะ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์ มีทางเลือกในการเข้ามายื่นขอสินเชื่อได้อย่างเต็มที่ธอส.จึงเตรียมเปิดให้บริการในวันเสาร์ที่ 9 และอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน ทุกสาขาทั่วไทย โดยสำนักงานใหญ่และสาขาทั่วไทย เวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.สำหรับสาขาในห้างสรรพสินค้าก็เป็นไปตามเวลาทำการของสาขาที่อยู่ในห้างนะคะ และธอส.ยังเปิดให้นัดวันยื่นขอสินเชื่อตามวันและเวลาที่ตนเองสะดวก ทั้งนี้ต้องอยู่ภายใต้ระยะเวลาที่ระบุในหนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตนผ่าน 2 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 แอปพลิเคชัน GHB All Gen ดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ ทั้งระบบ iOS Android และ Huawei จากนั้นเลือกแบนเนอร์โครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนปี 67 กรอกข้อมูลของผู้ประกันตน ระบุสาขา วันและเวลาที่จะเข้ายื่นขอสินเชื่อ 2. GHB Buddy บน Line Application ด้วยการเพิ่มเพื่อน GHB Buddy พร้อมผูกบัญชีกับ GHB Buddy กดเลือกเมนูบริการพิเศษนะคะ เลือกโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนปี 67 จากนั้นก็กรอกข้อมูลของผู้ประกันตน ระบุสาขาวันและเวลาที่จะยื่นขอสินเชื่อ โดยผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิสามารถนัดวันยื่นขอสินเชื่อ ได้ตั้งแต่ 7 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะธอส.เปิดให้ผู้ประกันตนโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนปี 67 ยื่นขอสินเชื่อได้แล้วตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความสะดวกเปิดบริการให้ในวันเสาร์ที่ 9 และวันอาทิตย์ที่ 10 ทุกสาขาทั่วไทย